รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ตดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง6 ปีซ้อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้สุดจัดปนัดดาค่ะจะมาพูดคุยกันเรื่องของความเชื่อความศรัทธานะคะที่มีกันทั่วฟ้าเมืองไทยเรื่องของพญานาคนั่นเองนะคะที่จู่ๆก็มีพระรูปหนึ่งค่ะออกมาบอกว่าไม่เป็นความจริงไม่มีอยู่จริงไหว้กันทำไมดังนั้นวันนี้เราจะมาค้นหาความจริงกันนะคะว่าทำไมพระถึงมาเกี่ยวข้องและโพสต์กับเรื่องแบบนี้ขอกราบนมัสการพระมหาไพรวัลย์วรวณโณค่ะ
เจริญพรโยมพี่
กราบนมัสการเจ้าค่ะขออนุญาต ถามเรียนถามนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคงจะเห็น หลวงพี่เนี่ยใน หลายๆสถานการณ์หลายคนก็เลยเรียกหลวงพี่ว่าเป็นพระเซเลบบ้าง พระสายล่อฟ้าในโลกโซเชียลบ้างรู้สึกอย่างไรกับฉายาต่างๆเหล่านี้เจ้าคะ
จริงๆไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะเพราะว่า ไอ้สิ่งที่เขาตั้งให้เขาก็ตั้งให้ตามความเข้าใจของเขาอ่ะคือคนเหล่านั้นเขามองอาตมายังไงเขาก็ตั้งแบบนั้น แต่ว่าโดยความรู้สึกของอาตมาก็เหมือนพระทั่วไปรูปหนึ่งนั่นแหละที่แค่มี Facebook เป็นพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองในการที่เราจะสอนธรรมะหรือให้แง่คิดอะไรบางอย่างกับสังคม
แต่การสอนธรรมะหรือให้แง่คิดก็ไปเกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธาของคนทั่วไปที่กำลังฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนั่นก็คือเรื่องของพญานาคทำไมจู่ๆถึงออกมาโพสต์คะว่าพญานาคไม่มีอยู่จริงไหว้กันทำไม
อันนี้โยมพี่เอามาจากไหนที่บอกว่าไม่มีอยู่จริงเนี่ย
อืม
คืออาตมาไม่ได้บอกว่ามันไม่มีอยู่จริงแต่อาตมาตั้งคำถามกับวิธีการปฏิบัติต่อความเชื่อที่คนในสังคมไทยกำลังมีต่อพญานาค
อืม อ่า
ที่อาตมาออกมาพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันมีกรณีหนึ่ง
ค่ะ
ล่าสุดเลยก็คือมันมีโยมส่งมาให้ดูว่าเนี่ยมันมีชาวบ้านเชื่อว่ามันมีคนผูกคอตายเอารากไทรเนี่ยมาผูกคอ
อืม
แล้วก็บอกว่าอ๋อเนี่ยที่มันตายเนี่ยเพราะว่าเป็นอาถรรพ์พญานาค
อืม
อาตมาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะสังคมไทยมันเลอะเทอะกันไปใหญ่แล้วนะคือ
อืม
อะไรก็พญานาคอย่างเดียวเลยเห็นรอย อะไรอยู่บนฝารถ
ลอยบน อ่ะ
ก็บอกว่าเป็นรอยพญานาค
อ๋อ
เห็นแสงผุดขึ้นจากบ่อน้ำที่อ่างทองก็บอกว่าเป็นพญานาค
อืม
คือทุกอย่างมันพญานาคหมดเลย
อืม
แล้วก็ไม่มีใครออกมาตั้งคำถามเลยว่าแล้วจะปล่อยให้สังคมไทยมันเชื่อเรื่องเหล่านี้รุ่นพ่อเราก็เชื่ออย่างนี้รุ่นปู่เราก็เชื่ออย่างนี้แล้วมาทุกวันนี้รุ่นเราก็ยังเชื่อกันแบบนี้อีกแล้วจะปล่อยสังคมไทยมันเป็นแบบนี้เหรอ
เรื่องนั้นสังคมไทยควรเชื่อแบบไหนล่ะคะ
สังคมไทยควรเชื่อพญานาคให้มันถูกต้องตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอนสิ มองให้มันถูกต้องเช่นพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยตัดชาดกไว้อันหนึ่งนะ
ยังไง ค่ะ
เป็นชาติที่ท่านเนี่ยเคยไปเกิดเป็นพญานาคเนี่ยและในชาดกเนี่ยสอนธรรมะชัดเลยว่าแม้พระพุทธเจ้าจะเกิดเป็นพญานาคเนี่ยท่านก็รู้สึกไม่พอใจกับการได้เกิดเป็นพญานาค
อืม อืม
ไม่พอใจกับอัตภาพนั้นจึงต้องรักษาอุโบสถคือรักษาศีล8เพื่อจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ให้ได้ความเป็นมนุษย์
อืม อืม
ให้ได้อัตภาพที่มันดีกว่าพญานาค
ค่ะ
เวลาพูดถึงเรื่องพญานาคเนี่ยคนไม่สนใจที่พระพุทธเจ้าสอนเลย เหมือนพญามุจลินเหมือนกันเรื่อง ที่มันมีพระปางหนึ่งเรียกว่าพระปางนาคปกเนี่ย
ค่ะ
คนก็บอกกันใหญ่เลยเนี่ยก็ทำไมล่ะทำไมในศาสนายังมีพระปางนาคปกเลย
ค่ะ
อะไรอย่างนี้แต่มาก็บอกว่าคุณไม่สนใจธรรมะเลย
อืม
ไอ้เรื่องพระปางนาคปกเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนธรรมะกับพญามุจลิน
ค่ะ อืม
สอนเรื่องความไม่เบียดเบียนในสัตว์ความสำรวมยินดีในที่อันสงัดไม่เห็นมีใครพูดธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนกับพญามุจลินเลยสนใจแต่ว่ามันมีพญานาค
อืม ดังนั้นถือว่าตอนนี้คือหลวงพี่ก็มองว่าสังคมไทยกำลังมองเรื่องพญานาคไปในทางที่งมงาย
มันไม่งมงายยังไงโยมพี่บุ๋มถ้ามันไม่งมงายมันจะไปไหว้หัวปีที่มันแปลกประหลาดเหรอ มันจะไปไหว้หัวมันที่มันเป็นรูปอย่างนี้เหรอ
อืม อืม
อันนี้เรียกว่างมงายไหมแล้วก็ไปขอหวยขอเลขกันใหญ่เลย
อ่า ค่ะ แล้วดังนั้น เอากลับมาคำถามแรกก่อนนะ ตกลงพญานาคมีจริงไหมคะ
ในพุทธประวัติเนี่ยมีพูดถึงแต่ถ้าไม่ได้พูดถึงในลักษณะที่ให้เราไปกราบไหว้อาตมาก็เลยถามว่าเอ้ามันมียืนยันที่ไหนในพระไตรปิฎกว่าพุทธเจ้าสอนให้ไปไหว้สัตว์เดรัจฉานแบบพญานาคก็เอามายืนยันทีนึง
อืม อ้าวแล้วมีดังนั้นเลยก็เลยมีโพสต์อีกโพสต์หนึ่งที่หลวงพี่บอกว่า ไหว้ถ้าจะไหว้พญานาคเนี่ยซึ่งเป็น สัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะคะไปไหว้หมาบูชาหมาดีกว่า
อาตมาไม่ได้ใช้คำว่าไหว้นะในบทความอาตมาบอกว่าไปบูชาหมาดีกว่า
เออ บูชาหมาดิฉันรู้สึกบูชาคำว่าบูชานี่น่าจะ
คำว่าบูชาในทางพุทธศาสนาคืออะไรรู้ไหมโยมพี่บุ๋ม
ค่ะ
คำว่าบูชาคือรู้คุณ
อ๋อ
รู้คุณแล้วตอบแทนอันนี้เรียกว่าการบูชาแต่การบูชาที่พระเจ้าสอนมันไม่ใช่ว่าเอาธูปไปจุดเอาของไปเส้นเอาหมากเอาพลูไปให้อันนี้มันไม่ใช่และคนละความหมายเลย
อ๋อ อืมแล้วทำไมถึงบอกว่าไปบูชาหมาดีกว่าพญานาคอะคะ
เอาโยมพี่บุ๋มเลี้ยงหมาไหม
เลี้ยง
หมาซื่อสัตย์ไหม
น่ารักมาก
มันเฝ้าบ้านให้ไหมเอาเวลามีขโมยมาขึ้นบ้านอะไรเห่าให้
โอ้โหต้อนรับโจรเลยค่ะหมาบ้านดิฉัน
<laughs> เห็นไหม
ค่ะต้อนรับโจร
โยมพี่บุ๋มเลี้ยงหมาเนี่ยคนส่วนใหญ่เลี้ยงหมาเนี่ยหมาเป็นเหมือนคนในครอบครัวไหม
<laughs> อืมยิ่งกว่าค่ะ
นั่นแล้วทำไมเราบูชาหมาไม่ได้อะเราเทิดทูนอะไรที่มองไม่เห็นหลายอย่างแต่กับสัตว์ที่มันซื่อสัตย์กับเรามันภักดีกับเราให้ข้าวมันครั้งเดียวเนี่ยมันส่ายหางให้จนตายเลย
อืม แต่นาคไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เหรอคะที่เราจะต้องเคารพนับถือบ้างอะค่ะ
แล้วศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนอาตมาอยากทราบว่าศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนใครสามารถยืนยันความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคได้บ้าง
เออแล้วทำไมก่อนจะบวชพระต้องบวชนาคก่อนนะคะ
ไม่มีเลยโยมพี่บุ๋มอันนี้คนไทยไม่มีความรู้เรื่องพระพุทธศาสนาเลย
เออ เนี่ยอยากรู้เลยเนี่ย
ไอ้ตำนานบอกว่าพญานาคมาบวชแล้วพระพุทธเจ้าให้สึกแล้วก็เลยฝากไว้ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อ่า
ให้ใช้ชื่อตัวเองเนี่ยเรียกคนที่จะมาบวช จริงๆไม่ใช่เลยคำว่านาคในภาษาบาลีเนี่ยนาคะเนี่ยมันแปลได้ความหมายหลายอย่างนาคะแปลว่าผู้ประเสริฐก็ได้
อืม อืม
ผู้เว้นจากบาปก็ได้ผู้เปลือยก็ได้
อืม
คนเปลือยก็ได้คนที่จะมาบวชต้องเปลือยไหม เปลือยถามว่าเปลือยจากอะไรเปลือยจากสมบัติพระสถานแก้วแหวนเงินทองถ้าคุณไม่เปลือยจากของเหล่านั้นเนี่ยไม่มีใครบวชให้คุณหรอกคุณถึงต้องนุ่งชุดขาวไง
อืม
เพื่อทิ้งทุกอย่างแล้วก็เข้ามาบวชคุณจึงบวชได้อันนี้ก็เป็นความหมายในนัยยะหนึ่งแต่คนไปเข้าใจว่าไอ้ต้องเป็นพญานาคตัวเป็นตัวเนี่ยความรู้ไม่มีเลย
อืม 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 เอ้าที่เข้าใจผิดกันมาโดยตลอดเลยนะเนี่ย
ไม่มีในสมัยพุทธกาลไม่มีคำเรียกคนที่จะบวชว่านาคพระพุทธเจ้าเรียกสองคำคือหนึ่งกุลบุตร
อ่า
กับสองอนุปสัมบัน
อ่า
อนุปสัมบันก็คือคนที่ยังไม่ได้บวชเป็นพระถ้าอย่างพระอย่างอาตมาบวชแล้วเรียกว่าอุปสัมบันคือผู้ผ่านการอุปสมบท
อืม
ถ้าผู้ชายโยมผู้ชายคนหนึ่งจะเข้ามาบวช
ค่ะ
ท่านเรียกกุลบุตรกับอนุปสัมบัน
อืม เปลี่ยนความคิดใหม่เลยนะเนี่ย แต่ก่อนเข้าใจว่าอย่างความเชื่อที่หลวงพี่ได้พูดมาว่าคือ นาคพญานาคเคยมาอยากจะมาบวชเป็นพระแบบ
ไม่มี ในเรื่อง ในคัมภีร์ทางพุทธศาสนาพูดแค่ว่ามีนาคปลอมตัวมาบวช
เนี่ย
แต่ไอ้ที่บอกว่าให้จารึกชื่อหรือใช้ชื่อตัวเองแทนที่จะบวชเนี่ย
ว่าเป็นนาค
ไม่มีอันนี้เติมกันเองเติมกันจนเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องจริงอันนี้อันตรายไหมแต่มาว่าอันตรายเพราะความเชื่อบางอย่างที่เรายึดจนเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ยมันก็นำไปสู่ความเข้าใจผิดได้
อันตราย ดังนั้นหลวงพี่ไพวันกำลังจะบอกว่าคำว่านาคบวชนาคเนี่ยคือผู้ที่ละทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่แปลว่าผู้ประเสริฐก็ได้
ผู้ประเสริฐ
นาคะภาษาบาลีแปลว่าผู้ประเสริฐ
คือเว้นจากบาปจากกิเลสต่างๆไปก่อน step หนึ่ง
ใช่
ก่อนที่จะมาอุปสมบทเป็นพระอีก step หนึ่ง
ถูกต้องไม่มีใครอธิบายความหมายแบบนี้เลยทั้งๆที่แล้วมันเป็นความหมายที่มันเข้าใจได้ดีกว่าคำว่านาคปลอมมาบวชอีก
ค่ะแล้วอย่างที่หลวงพี่บอกว่าอย่างการที่บูชาพญานาคหรือความคิดความเชื่อทางด้านพญานาคเนี่ยนำไปสู่มนต์ดำหรือสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆคืออะไรคะ
ความเชื่อเรื่องนี้เนี่ย ถ้ามันไม่ทำร้ายใครอาตมาไม่ออกมาพูดเลยโยมพี่บุ๋มนี่จะพูดให้เข้าใจ
ค่ะ
แต่เพราะอาตมาเห็นว่าเราถูกหลอกกับความเชื่อพวกนี้มาจน มันถึงเวลาที่เราจะต้องพูดกันบ้างแล้ว
อืม
กินน้ำส้วมนี่กินเพราะอะไร
ไปเชื่อ
ก็เพราะว่าความเชื่อว่ามันเป็นน้ำมาจากบาดาลไง
อืม ค่ะ
เนี่ยมันถึงตักน้ำส้วมไปกินกันไง
เออ
มีโยมคนหนึ่งนะลูกป่วยไปเชื่อร่างทรงร่างทรงบอกว่าเนี่ยคุณสร้างบ้านทับที่อยู่พญานาค
ค่ะ อืม
ใต้บ้านมีพญานาคอยู่สองตนให้ขุด แล้วก็ดันไปเชื่อร่างทรงเอาแมคโครไปขุดบ้านนี่มันโง่ไหม
ขุด แล้วก็ไม่มีอะไรเจอไม่เจออะไร
แล้วไม่เจออะไรเลยแล้วบอกว่าความเชื่อไม่ทำร้ายใครเนี่ยจะมาอยากจะชี้ให้เห็นละแล้วนี่เหรอแบบนี้เหรอไม่ทำร้ายใคร
อ่า อืม ดังนั้นเราควรเชื่อแบบไหน
เชื่อแบบพระพุทธเจ้าคือจะเห็นว่าพญานาคมีคุณต่อศาสนาก็ได้แต่เห็นว่าแม้แต่พญานาคเองก็ยังยอมรับนับถือธรรมะของพระพุทธเจ้า
อืม อืม
แล้วขนาดพญานาคยังบำเพ็ญอุโบสถศีลเนี่ยเราเป็นมนุษย์เนี่ยประเสริฐกว่าพญานาคมากมายขนาดไหนสามารถมีสติปัญญาที่จะเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ทำไมไม่ยินดีในความเป็นมนุษย์ของตัวเองอยากจะเป็นสัตว์เดรัจฉานกันนักหรือไงแต่มาอยากจะถาม
อืม มาถึงอีกหนึ่งเรื่องถ้าพูดถึงว่าพญานาคเนี่ยนะคะเป็นความเชื่อที่อาจจะทำให้หลายคนงมงายกันไปในแบบที่ผิดๆก็จะมีความเชื่อเกิดขึ้นในสังคมไทยอื่นๆอีกอย่างครุฑบ้าง หรือ อะไรต่างๆที่เป็นความเชื่อแนว มองไม่เห็นตัวตนบ้างอยากจะบอกยังไงกับสังคมไทยคะ
พระเจ้าไม่ได้เราบอกว่าเราเป็นคนพุทธนะ คนไทย 80% เนี่ยพุทธหมดแต่เป็นพุทธในทะเบียนบ้าน
อืม
เป็นพุทธในบัตรประชาชนแต่ไม่มีใครเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยพระเจ้าสอนหลักศรัทธาเนี่ยศรัทธาอันดับหนึ่งอันแรกคือกรรมศรัทธา
อืม
เชื่อในหลักพฤติกรรมคุณทำอย่างไรคุณได้ผลอย่างนั้นทุกวันนี้ไม่มีใครเชื่อเรื่องพฤติกรรมเลย คุณอยากรวยคุณไม่ศรัทธาในความเพียร ไอ้ที่ได้เงินได้ทองมาเนี่ยไม่บูชาเหงื่อตัวเองเลยอาจารย์พยอมบอกว่าน้ำเหงื่อดีกว่าน้ำมนต์แต่คนอยากได้น้ำมนต์ไม่เห็นคุณค่าของน้ำเหงื่อ
อืม เอาแต่หวยก็ออกนะ เลขก็ออกกันชัดๆนะ
โยมพี่บุ๋ม เนี่ยเพราะมันมีคนคิดอย่างโยมพี่บุ๋มเนี่ย ดาราเซเลบหลายคนเนี่ยตอนนี้ผันตัวไปเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ใบ้หวยแล้วเห็นไหม
อืม
ถูกทุกงวดเอามาโชว์
เออ เออทำได้ไงอะถูกทุกงวดอะหนูอยากรู้มากเลยอะ
ถูกทุกงวด ทำไมโยมพี่บุ๋มไม่ไปถามว่าซื้อกี่ใบ
เออ
ที่เขาเอามาโชว์ 2-3 ใบเนี่ยเขาอาจจะซื้อเป็น100 ใบก็ได้
อุ้ย ถูก40ใบหนูเห็นล่าสุด
โอ้ยไม่มีทาง ทุกงวดเนี่ยไม่มีทางแต่มาไม่เชื่อเลย
อืม
หรือเหมือนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเนี่ย ไปกันเป็นพันคนเป็นหมื่นคน
อ่ะ
พอได้โชคมา2 คนเนี่ยหูยศักดิ์สิทธิ์เลยนี่ไปไหว้มาส้มฉุนบ้างแหละส้มเปรี้ยวบ้างแหละ
อ่ะ
ไปไหว้กัน ถูก2 คน
อ่ะ
ไออีกพันคนหมื่นคนไม่ถูกไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยถ้ามันศักดิ์สิทธิ์จริงมันต้องถูกทุกคนสิ
อืม
ไปพันคนถูกพันคนไปหมื่นคนถูกหมื่นคนสิงั้นเนี่ยจะมาจะเชื่อว่ามันศักดิ์สิทธิ์
อืม หนูก็ไม่เคยถูกอะ ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้ดังนั้นช่วยแนะนำหน่อยค่ะและว่าเราจะแยกแยะอย่างไรว่าเราอะไรที่ควรจะเชื่ออะไรที่ไม่ควรเชื่อ
เวลาจะเชื่ออะไรเนี่ยความเชื่อนี่มันไม่ใช่ปัญหานะโยมพี่บุญ
อืม
สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือวิธีการปฏิบัติต่อความเชื่อเช่นเราจะถือว่าพญานาคมีจริงก็ได้ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ได้แต่วิธีการปฏิบัติคือทำยังไงที่เราจะมองสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมาเป็นกระบวนการอย่างหนึ่งในการพัฒนาชีวิตเรา
อืม
เช่นอย่างจะมาพูดเรื่องพญานาคเนี่ยทำให้เราจะมีธรรมะมากขึ้นนับถือตัวเองมากขึ้นเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้นแต่เรามาว่าในความจริงมันตรงกันข้ามเลย
อืม
คนไทยส่วนใหญ่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมีแต่พาไปสู่ความอ่อนแอมากขึ้น
ค่ะ
ดูถูกตัวเองมากขึ้นไปพึ่งสิ่งอื่นมากขึ้นแต่มาว่ามันผิดทาง
ผิดทางไปจนกระทั่งหลวงพี่บอกว่าไปนำสู่การทำร้ายตัวเราสู่การทำร้ายคนยกตัวอย่างให้ฟังสักนิดหน่อยได้ไหมคะ
เห็นเยอะแยะเลยหมดเงินหมดทองกันไปเท่าไหร่เนี่ยกับความเชื่อเนี่ยโยมพี่บุ๋ม โดนเขาหลอกกันเห็นบ่อยมากเลย แล้วก็ไอตอนที่ถูกหลอกเนี่ยอาตมาเนี่ย มีเพจเนี่ยโยมมาฟ้องเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวถูกร่างทรงหลอกบ้างเดี๋ยวถูกคนนู้นทักคนนี้ทักบ้างเสียเงินไปทำพิธีกรรมอะไรกับเขามากมายเพราะเชื่อเรื่องเหล่านี้แหละเชื่อเรื่องสิ่งที่มันมองไม่เห็นเชื่อเรื่องการเข้าทรงเจ้าเข้าผีไปสุดท้ายก็เสียเงินเสียทรัพย์โดนตบทรัพย์กัน
อืม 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 อืม
แต่เวลาก่อนจะไปไม่มาปรึกษา
อืม
โดนหลอกแล้วมาปรึกษาเราแล้วเราจะช่วยได้ยังไง
ค่ะ
เนี่ยแต่มาอยากให้ระมัดระวังกัน
ดังนั้นเชื่อในทางของพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องเกี่ยวกับพญานาค ควรเชื่ออะไรบ้าง
เชื่อว่าใครจะเชื่อว่ามีจริงหรือไม่มีจริงแต่มาไม่มีปัญหาเลย
สรุปค่ะ อืม
แต่เชื่อแล้วหนึ่งต้องยึดธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญพญานาคยึดธรรมะของพระพุทธเจ้าเรานับถือพญานาคก็ต้องยึดธรรมะของพระพุทธเจ้าเหมือนกันถ้าไปนับถือแล้วเห็นพญานาค สูงส่งกว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยแต่มาว่าไม่ใช่ละถือธรรมะธรรมะคือ
อืม
สิ่งที่มันจะเพิ่มพูนปัญญาเรา
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่มันจะกดทับปัญญาเราให้มากขึ้นมืดบอดมากขึ้นแต่มาว่าไปไม่ถูกทาง
ค่ะเอาละและนี่ก็คือเป็นเรื่องของมุมมองความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคนะคะที่หลวงพี่นะคะได้ให้คำแนะนำไว้แต่แน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะไหนๆก็มาถึงรายการของเราแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะหลวงพี่จะมาให้คำตอบพระยุ่งเกี่ยวกับการเมืองได้ไหมใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะแต่ในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยภาพลักษณ์ของประเทศไทยเราทุกคนต้องรู้ห้ามพลาดสักครู่เดียวค่ะ